ไปกันที่คำถามเกี่ยวกับความรู้สึกทางเพศกันบ้างดีกว่า หลาย ๆ คนอาจจะบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เซ็กจัด หรือบางคนอาจจะบอกว่าฉันธรรมะธรรมโม ไม่มีเรื่องนี้ในหัวสมองเลย อยากจะถามว่าการที่มีความต้องการทางเพศมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับอะไร
ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ มีปัจจัยทั้งภายนอกภายในนะครับ ปัจจัยภายนอกก็อย่างที่บอกนะครับ มีสิ่งเร้าสิ่งกระตุ้นหรือเปล่า
ครับ
อยู่ในสังคม อยู่ในกลุ่มเพื่อน อยู่ในโซเชียลที่มีเรื่องของเซ็กเรื่องของอะไรตลอดเวลาหรือเปล่านะครับ
ครับ
นอกนั้นปัจจัยภายในก็เป็นเรื่องของพัฒนาการไม่ว่าจะเป็นร่างกายจิตใจอารมณ์นะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วความต้องการทางเพศเนี่ยก็จะมีนะครับตลอดในช่วงวัยเจริญพันธุ์นะครับ ถ้าเป็น
ครับ
เด็กผู้หญิงก็อาจจะเริ่มเร็วหน่อย เด็กผู้ชายก็ช้าหน่อยนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีไปเรื่อยๆจนถึงเข้าอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปซึ่งในที่สุดระดับฮอร์โมนก็จะค่อยๆลดลง
ครับ ครับ
แต่ในผู้ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเนี่ยฮอร์โมนเนี่ยจะลดลงช้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ในขณะที่ผู้หญิงเนี่ยเริ่มเข้าวัยทองประจำเดือนเริ่มหมดเนี่ยนะครับตั้งแต่
ครับ
สี่สิบห้า ขึ้นไปเนี่ย
ครับ
ผู้ชายเนี่ยอารมณ์ยังคึกอยู่นะครับยังเป็นม้ากระทืบโรงได้อยู่
ครับ
แต่อย่างที่บอกแล้วนะครับ
ครับผม
ความต้องการทางเพศเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างเข้ามาด้วย
ครับ
ความแข็งแรงสมบูรณ์ของร่างกายก็เหมือนกันนะครับ โรคประจำตัวเช่นเบาหวาน ไขมันสูง ความดันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
โรคทางสมองอะไรพวกเนี้ย ถ้ามีโรคประจำตัวพวกนี้ก็อาจจะทำให้ความต้องการทางเพศเนี่ยลดน้อยลงไปกว่าปกตินะครับ
ครับผม